สวัสดีครับทุกคนตอนนี้เราอยู่กันที่บขสเก่าจังหวัดนครราชสีมานะครับนี่เลยนะครับก็จะมีแบบของบริษัทเชิดชัยมี บริษัท หลายๆที่อยู่นะเนี่ยที่เห็นป้ายเนาะ มีแบบ แอร์ มีแอร์โคราชพัฒนา มีแบบ เชิดชัย ประมาณนี้ เขาก็จะมีแบบ จำหน่ายตั๋วอยู่เดี๋ยวเราพาเดินดูรอบๆเนาะ พาเดินดูบรรยากาศว่าที่บขสเก่าเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างอันนี้เป็นรถตู้ไปตามอำเภอต่างๆของ โคราชนะครับ ปากช่อง ราชสีมาปากช่องมีร้านยาร้านของกินนะครับ อ๋ออันนี้เป็นตู้ขายตั๋วของ นครชัยเทเวนตี้วัน นี่ ไปกรุงเทพ รถเข้า <laughs> นี่อ๋อนี่ป้ายเชิดชัยถั่วปักธงชัย เนี่ยสามารถที่มีแอร์โคราชพัฒนามีเชิดชัยแอร์โคราชพัฒนาแล้วก็มีนครชัยเทเวนตี้วันนะครับ สามารถที่จะมาซื้อไปกรุงเทพมหานครได้อันนี้รถ นครชัย อันนี้ปักธงชัย แอร์โคราชพัฒนา พอด้านนู้นก็มีแบบว่าร้านขายของฝากของกินอะไรต่างๆนานานะ เฮ้ยมันมีอำเภอหนองหัวฟานแล้วเหรอ เฮ้ย มีอำเภอหนองหัวฟานตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยหนองหัวฟาน ไม่รู้เรื่องเลยอยู่โคราชแท้ๆ ด่านขุนทดท่าช้างท่าช้างนี้ก็เพิ่งมาใหม่ ราชสีมาทำไมมีแต่รถราชสีมาปักธงชัยเต็มเลยทุกคน ด่านขุนทด อ๋อ อันนี้ด่านขุนทด มีแบบ อะไรต่างๆนานาอยู่ทั้งไหน นี่แล้วก็อ๋อนี่มีแบบใครจะไปด่านขุนทดนะก็จะมีตรงนี้ แต่ว่าเราไม่รู้จะไปเที่ยวอะไรด่านขุนทด มี ร้านค้าสถานีขนส่งนะครับ อันนี้เจ้าหน้าที่ เนี่ยด้านหลังมันจะเป็นรถแบบว่าไปตาม เมืองต่างๆไปตามอำเภอต่างๆของจังหวัดนครราชสีมา อันนั้นเป็นโนนสูงเนี่ยมี รถไปโนนสูงนะครับ ราชสีมาโนนสูงบ้านขาม เรายังไม่ได้ไปตอนนี้หรอกเราพามาเดินดู <laughs> คือเราแค่มาอยู่ในเมืองนะแต่ว่าไม่แน่ใจว่าแบบจะไปไหนต่อหรือเปล่า อ๋อนี่ไง เขามีแบบว่าแต่ละรถแต่ละบริษัทเฮ้ยนี่มีแบบ มีรถอย่างนี้ด้วยนครราชสีมาโนนค่านครราชสีมาบ้านโพ งูเหลือม มันบิงท่าช้างขามทะเลสอหัวฟันดังขุนทดหนองแวง อ๋อนี่ อันนี้แบบมี หลายที่อยู่นะ อันนี้เป็นอะไรอ่ะ อ๋อนี่รถตู้สีคิ้ว อ๋ออันนี้ประทาย รถตู้ประทายนี่ไง ราชสีมาสีคิ้วคลองไผ่ปากช่อง ราชสีมาสูงเนินมะเกลือเก่ามะเกลือใหม่มีมะเกลือเก่ามะเกลือใหม่บ้านบิงบัวใหญ่ดอนกระทิงวังน้ำเขียวเอ๊ะแต่ว่าแถวเนี้ย เขามีแต่ไปปักเนี่ยไปบัวใหญ่ ไปบัวใหญ่ไปสีคิ้วไปปากช่อง ทุกคนไอเนี้ยไม่มีอ่ะ ไอ้นั่นไม่มี เราต้องไปขึ้นที่อะไรนะที่เราจะไปอ่ะ พี่ไม้อ่ะพี่ไม้มันต้องไปขึ้นอีกที่หนึ่งอ่ะ อ๋อตรงนี้จริงๆตรงนี้เราเดินเข้าซอยนี้ได้นะ ไม่มีพี่ไม้ต้องไปขึ้นที่ รัฐบขสใหม่อ่ะ อ่ะเดี๋ยวพาเดิน นี่ ส่วนมากจะเป็นแบบราชสีมาปากช่องราชสีมาสีคิ้ว แล้วก็เป็นตามบ้านต่างๆนานา โอ้ แสดงว่าถ้าเราจะไป ที่ปักธงชัยไปธงชัยไปทำอะไรดีอะ คือ ใจนึงก็อยากไปพี่ไม้อยากไปพี่ไม้ไงอยากไปแบบไหว้อยากไปแบบปราสาทหินพี่ไม้อะไรเงี้ยเนาะ นี่ร้านค้า อันนี้เป็นแบบ อ๋อไปเซฟวันเนี่ยไปเซฟวันราชสีมากุจิ ร้านค้าร้านอะไรต่างๆนานา ปักธงชัยต้องไปนอนดูกันเนาะปักธงชัยไปเที่ยวอะไร <laughs> มีร้านขาย เสื้อ อ๋อ อันนี้เป็น จุดพักของเขานะจุดพักของ รถ โคราช มีร้านข้าวอยู่ร้านข้าวร้านของกินอะไรอย่างเงี้ย อุ้ยแต่ว่าแดดก็พอสมควรอยู่นะ ตอนนี้เวลาบ่าย 2แดดก็นี่เห็นนะ Terminal 21 อยู่ตรงนี้ใกล้ๆ Terminal แบบไม่ได้ไกลมากนะครับ ถ้าดูแถวนี้ โซนนี้ไม่มีอันนี้นะ ไม่มีแบบ เขาเรียกอะไรอ่ะ ไม่มี ที่ นี่เหมือนจะไม่มีที่พักนี้หรือเปล่า แต่ประมาณนี้ไปเดี๋ยวเราเดินออกไปด้านนอกกันนะฮะไปเดินดูแบบ บรรยากาศกัน เนี่ยก็จะมีแบบรถสามล้อมี วิน มีสามล้อถีบด้วย ก็ ไม่ได้มาอย่างเงี้ยนานละ <laughs> ไม่ได้มาเดินแบบว่าอะไรอย่างเงี้ย นานพอสมควรแล้วในเมือง ส่วนมากมาก็คือลงบขสใหม่แล้วพี่สาวก็มารับก็ไปเที่ยวแบบเอารถมารับแล้วก็ไปเที่ยวไปกลับบ้านอะไรอย่างนี้เลย ไม่ค่อยได้แบบว่ามาลงบขสเก่ามาเดินอะไรเงี้ยนานแล้วไม่ได้มา เอ๊ะ จริงๆในเมืองอ่ะมี มอเตอร์ไซค์เช่าอยู่นะแต่ว่าเราก็ไม่รู้จะไปไหน หรือว่าเช่ามอเตอร์ไซค์ขี่ไป พิมาย ต่อไปเลยเนาะ <laughs> นั่งรถก็ได้มั้ง เดี๋ยวดูก่อนนะ คือถ้าคึกก็จะไปอยู่นะพิมายปราสาทหินพิมายแต่ถ้าไม่คึกก็ <laughs> กลับกรุงเทพ มาเล่นๆวันนี้ มาแบบว่าชิวๆเดี๋ยวลองเดินดู โอ้ เนี่ยเดินไปหน่อยหนึ่งก็จะเป็นตลาดแมคคิมเฮงละ คนที่ร้านค้า นี่ไงห้องว่าง อ๋อมันเป็นห้องว่างให้เช่ามันไม่ใช่แบบโรงแรมที่พักเนาะ อันนี้อะไรมอเตอร์ไซค์เช่าปะ ไม่ใช่ อ๋อร้านจักรโหเนี่ยแบบ ร้านค้าร้าน อะไรต่างๆนานา อันนี้คือถ้าใครอันนี้ซันแบบเดินไปให้ดูนะว่าแบบเป็นยังไงบ้างนะ เนี่ยถ้าสมมติว่าใครมาลงที่ ใครจะมาย่าโมให้ลงบขสเก่านะทุกคนอย่าไปลงบขสใหม่ แต่ว่าจริงๆถ้าใครอยากลงบขสใหม่ก็ได้นะแล้วก็เดินออกมาข้างนอกแล้วก็มานั่งรถสองแถวมาก็ได้แต่ว่าซันอะขี้เกียจ <laughs> ซันก็จะมาลงที่บขสเก่าแล้วก็เดินออกมาหน่อยเดียวมันก็จะไม่ได้ไกลนะครับ ก็เดินได้ ถือว่าแบบโอเคอยู่ เอ๊ะ <laughs> ทำไม เหมือนแบบเขาบอกว่ามี อันนั้นคือ ใช่ เหมือนเขาบอกว่ามีแบบแถวๆนี้นะหรือว่าเรามาผิด หมายถึงว่าไอ้นี่นะ หมายถึงว่า มอเตอร์ไซค์เช่าเราเห็น เคยมีคนแบบว่าโพสอะไรเงี้ยอยู่ แต่ว่าเราไม่เช่าหรอก กลางวันน่ะเนาะบ่ายๆอย่างนี้มันร้อนคนเขาก็จะไม่ค่อยออกมากันเท่าไหร่หรอก ไปหากินอะไรแถวแบบตลาดแม่กิมเฮงเนี่ย อุ้ยออกรถไปเลยนี่จบ อุ้ย ADV คันนั้น ADV คันนั้นสวยมากเลย ร้านผัวละยำ <laughs> เออ อู้ มี เขามีกางเกงแมวขายด้วยตัวละ199ของเล่นเยอะแยะเลยทุกคน ถ้าเป็นแบบ คือถ้าเป็นตอนเด็กนี้ก็จะแบบ <laughs> อยากได้อยู่นะ ตอนโตนี้ก็อยากได้อยู่ <laughs> คือตอนเด็กมันจะเป็นแบบว่าเป็นรถอะไรก็ได้รถแบบตลกตลกรถอะไรเงี้ยก็อยากเล่นหมด พอโตมาก็อยากได้แต่ว่า ต้องเป็นระบบ บังคับ ไฟฟ้าอะไรเงี้ย <laughs> ของเล่นน่ะอยากได้อยู่นะไม่ใช่ว่าโตแล้วก็ไม่ถนนบัวรอง อ๋อตอนนี้คือเราเดินอยู่ที่ถนนสุรนารีแล้วก็เนี่ยตัดผ่านไปตรงนี้จะเป็นถนนบัวรองเนี่ยมีโรงแรมอยู่โรงแรมศรีวิชัยก็จะเป็นโรงแรม คู่บ้านคู่เมือง <laughs> คู่เมืองนครราชสีมา โรงแรมศรีวิชัย โอ้ยอันนี้วัดม่วง โรงรับจำนำก็มี วิ ด้านนู้นเหมือนเป็นร้านอาหารอะไรสักอย่างหนึ่ง นู่น ตรงนั้นก็มี เราเคยไปพักซอยนู้นซอยฝั่งนู้น แต่ว่าครั้งที่เนี้ย จะพักแบบอยู่ใกล้ๆกับย่าโมเพราะว่าขี้เกียจเดิน อ่ะ คือ เขา ไปได้แล้วใช่ไหม นี่ เดินเล่นๆเดินหัวมาก็มาถึงที่ตลาดแม่กิมเฮงแล้วนะครับเนี่ยเห็นไกลๆแม่กิมเฮงแม่กิมเฮงแม่กิมเฮง ถ้าแบบว่าโปโป้อยู่โปโป้ก็จะบอกโอ้ยอะไรก็ร้อง <laughs> นึกอะไรก็ ร้องเป็นเพลง เดี๋ยวเราเดินตรงนี้ก็จะเป็นแบบ โซนดอกไม้ โซนพวง เนี่ยโซนพวงนะครับก็เดี๋ยวเราข้ามไปฝั่งด้านนู้นไปดูของกินเนี่ย อันนี้วัดนะครับ แต่ว่ายังไม่เข้าหรอก ยังไม่เข้าหรอก ตอนนี้คือยัง ไม่อยากเข้าวัด มันร้อนตอนนี้ หมายถึงอากาศร้อนนะไม่ใช่ว่าเราเข้าแล้วมันร้อน โอ้นี่ ผัดหมี่จ้ามี korat นะจ้า นี่ผลไม้ก็มี นู้นด้านในมีตลาด ตอนนี้ตลาดแม่กิมเฮง แม่กิมเฮงแม่กิมเฮง รวย วิลำไยลำไยมันจะมีแบบเป็นเขาเรียกว่าเป็นกลิ่นลำไยเนาะวิด้านใน ไปพรุ่งนี้จะค่อยมา ตอนเช้าค่อยมาดีกว่าเพราะว่าถ้ามาตอนนี้มันร้อนยังไม่อยากแบบ ยังไม่เดินตอนเช้า โอ้ ไอ้ขนมตาล เขามีขนมตาลมีอะไรอย่างนี้ด้วยทุกคน ขอเดินไปที่พักก่อนเนาะ นั่งรถมาแบบวันนี้นั่งรถเกินเวอร์เกินปกติไม่เกิน4 ชั่วโมงวันนี้5 ชั่วโมง นั่งจนปวดขาไม่หมด เฮ้ยมีปลาทูเหรอ ปลาทู120 20ผักก็มี20 บาท อันนี้วัดนะครับ นี่ สแก่ เดินก่อน ช่วงนี้มันเป็นช่วงบ่ายแล้วนะก็จะอาจจะยังมีแบบว่าของขายอยู่แต่ว่าถ้าแบบคึกๆหน่อยคึกคักหน่อยก็จะเป็นช่วงเช้านะครับที่เขาจะมาขายกันเยอะๆอยากกินลูกอันนั้นน่ะ ไข่หงไข่ หงไข่ ไข่เฮีย เฮ้ย เปลือกมัน อุ้ยทุเรียน มะม่วง ของกินของกินเยอะแยะเลยอ่ะ มันไม่ได้เดี๋ยวไปที่พักก่อน นี่เดินไปหน่อยเดียวก็จะถึงแล้วนะฮะ จะถึงที่หมาย จะถึงจุดที่ จะล้มพับแล้วไม่ไหวแล้ว คือเมื่อก่อนแบบเมื่อ10 กว่าปี ใช้คำว่าเมื่อ10 กว่าปีเกือบ20 ปีที่แล้วอ่ะมันจะบรรยากาศมันจะเป็นอีก feel หนึ่งเนาะมันก็จะให้ความรู้สึกแบบ ดูแบบยังเป็นตลาดต่างจังหวัดเป็นตลาดแบบ ไปเดินแบบชิลแต่นี่คือ มันเปลี่ยนแปลงไปหมดเนาะ อู้ ถึงแล้วย่าโม วันนี้เขามีงานด้วยนะ วันนี้มีงานวันนี้แล้วก็มางานย่าโมนี่แหละทุกคน